หนูดีมาแล้วจ้า เนี่ย นี่แน่
เฮ้ย นั่นมันตุ๊กตาสไปเดอร์แมนนี่นะ อยากได้อยู่พอดีเลย ฮะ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  นี่ตุ๊กตา หลับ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 กันหมดเลย อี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 
เฮ้ย แย่แย่ตุ๊กตาหาย ของเขาของเขาแย่แย่ ของเขาตื่นของเขาตื่นของเขาตุ๊กตาหาย แย่แย่ของเขาตุ๊กตาหาย เอาไปตามหากันดีกว่า พี่นะ ของเขา ไปดูตรงนู้นกันดีกว่าของเขา ของเขาตรงนี้ก็ไม่มี ไปดูตรงนู้นดีกว่า ของเขาไม่มี ไม่มี ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี
ดีสไปเดอร์แมนทำอะไรกันน่ะสองคนนั่นน่ะ เขาหาอะไรกันอยู่อ่ะพี่ดี
เราลองไปถามเขาดีไหมป๊าป๊า
นั่นน่ะสิเราลองไปถามเขาดูดีกว่าปะ
ปะ ปะ
สวัสดีครับสไปเดอร์แมน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสไปเดอร์แมนเมื่อกี้เราเห็นสไปเดอร์แมนเหมือนหาอะไรกันอยู่ใช่ไหมพี่ดี
ใช่
หาอะไรกันอยู่เหรอครับสไปเดอร์แมน
หาตุ๊กตาสไปเดอร์แมนครับ
หาตุ๊กตาสไปเดอร์แมน
ใช่
อ้าวแล้วตุ๊กตาสไปเดอร์แมนของสไปเดอร์แมนมันหายไปไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพอหนูตื่นมามันก็หายไป
พอหนูตื่นมามันก็หายไป
ใช่ครับ
ตุ๊กตาของสไปเดอร์แมนหายโอ้โหใครกันนะเนี่ยช่างเก่งกาจขนาดนี้มาขโมยตุ๊กตาของสไปเดอร์แมนไปได้ อ่าอ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราช่วยกันหาดีไหมพี่ดี
นี่
เนาะเอ ว่าแต่มันจะไปอยู่ที่ไหนนะ
เอ
เฮ้ย กิ่งไม้หล่นลงมาจากไหนอะพี่ดี
นั่นสิ
สไปเดอร์แมน เออกิ่งไม้หล่นมาจากไหนอะ เอ หรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย นั่นมัน ตุ๊กตาสไปเดอร์แมนนี่นา
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ดีสไปเดอร์แมนหนีออกมาก่อนเร็วหนีออกมาก่อน มาทางนี้มาทางนี้หลบมาทางนี้เร็ว นี่สไปเดอร์แมนเมื่อกี้เห็นไหมครับตุ๊กตาสไปเดอร์แมนน่ะอยู่กับปีศาจหมูป่าตัวนั้นน่ะ เห็นไหมครับ
ใช่ เห็นครับ
เอ้ยรู้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนเอาไงดี ถ้าอย่างนั้นสไปเดอร์แมนยิงใหญ่เอากลับคืนมาดีไหม
ครับ
โอเคงั้นไปจัดการเลย
หน่อยแน่ เจ้าปีศาจหมูป่า มึงเอามาแอบ เอาตุ๊กตาตอนฉันยับ อย่างนี้ต้องเจอ เย้ได้ตอนตุ๊กตากลับคืนมาแล้ว
เฮ้ยแย่แล้วสไปเดอร์แมน แย่งตุ๊กตาสไปเดอร์แมนไปแล้วเฮ้ย ต้องรีบลงไปแล้วต้องรีบหนีแล้ว เฮ้ยแย่แล้วโดนสไปเดอร์แมนจับได้จนได้รีบหนีดีกว่าเฮ้ย
คิดจะหนีเหรอ อยู่นะ
ฮะ อุ้ยแย่แล้วสไปเดอร์แมนปล่อยยายใส่แล้ว
เป็นไงล่ะเจ้าหมูป่าชอบไปขโมยคนอื่นชอบขโมยของคนอื่นก็เป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยฉันจะไม่ทำแล้วจ้าฉันจะเป็นคนดีแล้วจ้าไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
เย้เขาเร็วได้ตุ๊กตาแล้ว จะแค่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องในดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย